อายุมากขึ้นการเสียวฟันจากปัญหาสุขภาพเหงือกจะรุนแรงขึ้นค่ะ ใหม่ Sensodyne Sensitivity and Gum ช่วยดูแล 2 ปัญหาได้อย่างตรงจุด เพราะมีไมโครโฟม ช่วยลดการเสียวฟันและดูแลเหงือก
ช่วยลดเสียวฟันได้จริงค่ะ
ไม่ว่าจะมาหนักแค่ไหน ด้วยพลังเซฟ จากแกนมซึมซับ <gasps> ก็แห้งกริบเซฟกระชับแนวร่องก้น มาทะลักก็ไม่ทะลุ หลับสบาย ลอรีเอะ Soft and Safe
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามของชาติไทยทวีไทยชโย
ผู้ที่จะรักษาความเป็นไทยได้มั่นคงที่สุด ดีและเหมาะสมที่สุด ไม่มีใครอื่นนอกจากคนไทย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ณแห่งใด คนไทยมีหน้าที่ต้องรักษาความเป็นไทยเสมอ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ขับรถประมาทเพียงเสี้ยววินาทีอาจพรากชีวิตคนดีๆไปนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง จบแล้วชมรายการเปิดจอจ้อข่าวค่ะ